ก่อนจะฟังเรื่องราวของชาวราศีกันนะครับ ผมขอนำเอาข้อคิดบางอย่างมาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับ เรื่องเป็นเช่นนี้ ดวงดาวเคลื่อนส่งผลอย่างไรกับชีวิตมนุษย์ เป็นคำถามที่มักมีผู้ออกมาพูดเช่นนี้บ่อยๆ โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ ทั้งๆที่วิชานี้เป็นหนึ่งในสิบแปดวิชาที่ผู้ปกครองตั้งแต่ยุคโบราณต้องร่ำเรียนกัน มาในยุคของรัตนโกสินทร์ ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ก็ได้ทรงวางรากฐานเกี่ยวกับโหราศาสตร์และดาราศาสตร์เอาไว้เป็นอย่างดี กระทั่งพระองค์ได้สมัญญานามว่าบิดาแห่งดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ไทย ความแม่นยำขนาดไหนนั่นหรือครับ ก็เกือบสองร้อยปีมาแล้ว ที่พระองค์สามารถคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้อย่างแม่นยำ จนเป็นที่เลื่องลือไปในชาวต่างชาติที่เข้ามาติดต่อกับสยามประเทศในเวลานั้น นั่นแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพและความแม่นยำของตำรับตำราที่มีมาแต่ในโบราณ คราวนี้ย้อนกลับมากับประโยคที่ว่าดวงดาวเคลื่อนเกี่ยวอะไรกับชีวิตมนุษย์ ลองพิจารณากันตามนี้นะครับ โลกของเรานั้นแบ่งออกเป็นสี่ส่วน มีพื้นน้ำสามส่วน พื้นดินหนึ่งส่วน ดวงจันทร์ซึ่งอยู่ใกล้กับโลก เวลาดาวจันทร์เคลื่อนย้าย ส่งผลให้น้ำทั้งมหาสมุทรมีการขึ้นลงได้ ชีวิตของมนุษย์นั้นเล็กนิดเดียวหากเทียบกับพลังของธรรมชาติ แล้วเช่นนี้จะพูดได้อย่างไรครับว่าดาวเคลื่อนย้ายเกี่ยวอะไรกับชีวิตมนุษย์ สิ่งที่อยากจะตอบก็คือ ถ้าดวงจันทร์เคลื่อนผิดจังหวะน้ำท่วมโลกแน่นอน คราวนี้พอจะมองเห็นความสำคัญของดวงดาวต่อสรรพชีวิตบนโลกไหมครับ ดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลเหมือนฟันเฟืองที่ส่งกำลังถึงกันและกันอยู่ หากฟันเฟืองเกิดขัดข้องด้วยเหตุใดก็ตามที ระบบจะเสียสมดุล แน่นอนครับ ทุกชีวิตบนดวงดาว ทั้งดาวโลกและดวงดาวอื่นๆ ซึ่งเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่านอกเหนือจากมนุษย์แล้ว ดวงดาวอื่นๆนับพันล้านดวงจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยย่อมเป็นไปไม่ได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุของคำว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนั่นเองครับ คนโบราณเป็นคนช่างสังเกตจึงนำเอาเรื่องราวเหล่านี้มาร้อยเรียง จดบันทึกเป็นสถิติ ด้วยว่าดาวดวงนั้นทำมุมแบบนี้จึงเกิดผลลัพธ์เช่นนี้ วิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ให้ความละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว ซึ่งจดบันทึกกันมานับพันปีหากไม่มีหลักการอันน่าจะเชื่อถือได้แล้ว วิชาเหล่านี้คงสูญหายไปนานแล้ว จึงฝากเอาไว้ให้คิดครับสำหรับการเกริ่นนำในวันนี้ ต่อจากนี้เราก็มาฟังเรื่องราวของชาวราศีกันกันเลยครับ โดยขอเริ่มจากดวงอาทิตย์ก่อนนะครับ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนของความเจริญรุ่งเรืองของชาวราศีกัน ตั้งแต่ช่วงของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม กระทั่งถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน อันนี้ขอบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าอาทิตย์ซึ่งเป็นพื้นดวงของแต่ละคนนั้นอาจอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน จึงส่งผลกระทบที่แตกต่างกันด้วย ยกตัวอย่างเช่น อาทิตย์จากพื้นดวงเดิมอยู่ในตำแหน่งการเงิน เมื่อยกเข้าสู่ตำแหน่งของความเจริญรุ่งเรือง นั่นหมายถึงการเงินกำลังเฟื่องฟู หากแต่ว่าถ้าอาทิตย์อยู่ในเรือนอริ แปลว่าปัญหาอุปสรรคก็แสดงว่า ความรุ่งเรืองที่เจ้าชะตากำลังเสริมสร้างอยู่นั้น ต้องมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นอกจากนั้นดาวอาทิตย์ยังเป็นเจ้าเรือนในภพวินาศด้วย เมื่อไปอยู่ในตำแหน่งของความเจริญรุ่งเรือง จึงทำนายได้ดังนี้ครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมานั้น มีเรื่องที่จะต้องแลกไม่ได้มาโดยง่าย หรืออาจจะเหน็ดเหนื่อยกับความสมบุกสมบันของตนเอง ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในด้านของสุขภาพไว้ด้วย นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องในเรื่องของชื่อเสียง ทำอะไรต้องระมัดระวังรอบคอบ เป็นเรื่องสำคัญ แต่กระนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งความหมาย คือความสำเร็จใดๆที่เกิดขึ้น ชาวราศีกันจะไม่เป็นผู้ออกหน้า ปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย ในทางกลับกันอาจมีผู้สนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือ โดยที่เขาผู้นั้นไม่เปิดเผยตัวตนเช่นกัน อย่างนี้เรียกว่าบริจาคเงินโดยไม่ประสงค์จะออกนามครับ คราวนี้มาดูเจ้าเรือนของดาวราศีกัน ซึ่งเป็นดาวพุธ ขณะนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งของราศีพฤษภ กระทั่งถึงวันที่ สาม มิถุนายน จากนั้นจึงโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน กระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ส่งผลให้ดาวพุธเดินมาอยู่ในตำแหน่งของความเจริญรุ่งเรือง นั่นหมายถึงชาวราศีกันทำอะไรในช่วงนี้ก็ประสบความสำเร็จ ดาวพุธเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจา งานสื่อออนไลน์ต่างๆ สำหรับผู้ที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากหมู่ใหญ่ ในเวลานี้แสงไฟกำลังฉายมาที่ตัวของคุณพอดิบพอดีเลยครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไป ดาวประจำตัวจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงาน ซึ่งเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี นั่นหมายถึงการงานในช่วงจังหวะเวลาดังกล่าว มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคง ดังนั้นแล้ว หากเป็นโปรเจกต์หรือโครงการขนาดใหญ่ๆ หรือตั้งใจจะริเริ่มการงานใดๆก็ตาม พึงใช้ช่วงจังหวะเวลาของวันที่ สาม มิถุนายน เป็นต้นไป ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนเดียวกัน เป็นช่วงจังหวะของการสตาร์ทอัพ ใครที่ปลูกบ้านเสร็จจะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเข้าอยู่บ้านหลังใหม่ หรือจะทำบุญบ้านก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ คราวนี้มาติดตามดาวการเงินของชาวราศีกันกันบ้าง ในขณะนี้ดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งของเพศตรงข้าม อาชีพที่เกี่ยวกับเพศตรงข้าม รายได้จึงเข้ามารัวๆ เช่น ช่างสุภาพสตรี ดูแลทรงผมสุภาพบุรุษ หรือช่างแต่งหน้าสุภาพบุรุษ ดูแลความสวยงามให้กับสุภาพสตรีอย่างนี้เป็นต้นครับ แต่กระนั้นในเรื่องที่ต้องระมัดระวัง ทุกอย่างต้องดูแลด้วยตนเอง จึงจะไม่เกิดความผิดพลาดและเสียหาย เนื่องจากดาวเสาร์นั้นอยู่เคียงเคียงกันกับดาวศุกร์ในตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งอาจจะส่งผลกับชาวราศีกันก็เป็นไปได้ เหตุเพราะว่าดาวเสาร์และดาวศุกร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูต่อกัน ดังนั้นจึงอาจเป็นไปได้ว่าการเงินของชาวราศีกันในช่วงนี้ หากมาง่ายก็จ่ายคล่อง หรือมีเรื่องที่ไม่ควรจะจ่ายก็ต้องมาจ่ายอย่างนี้เป็นต้น อันหนึ่งเนื่องจากดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเป็นเจ็ดต่อลัคนา ให้ระมัดระวังการเป็นปากเสียงกับเพศตรงข้ามด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้อาจเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างไร ตกลงจะดีหรือไม่ดี ก่อนหน้านี้ดีมาโดยตลอดครับ เพราะไม่มีดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ดาวเสาร์เพิ่งจะโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับดาวศุกร์ในช่วงของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ แต่กระนั้นก็เป็นช่วงกรอบระยะเวลาสั้นๆ เพราะหลังจากวันที่ สอง มิถุนายน ดาวศุกร์ก็จะเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งนี้ นั่นหมายถึงดาวคู่ศัตรูมีการแยกย้ายจากกัน โอกาสที่จะเกิดปากเสียงก็ทุเลาเบาจางลงด้วยเช่นกันสำหรับดาวอังคารที่จะเคลื่อนย้ายในวันที่ หก มิถุนายน เข้าสู่ราศีสิงห์กระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนั้น ส่งผลให้เกิดการทำนายสองแบบ แบบแรก อังคารเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะ หมายถึงเพื่อนๆและสังคม เมื่อเข้าสู่ตำแหน่งวินาศ เจ้าชะตาชาวราศีกันเอง ในช่วงนี้อาจไม่อยากจะเข้าสังคมสักเท่าไหร่ มักเก็บตัวเงียบๆ หรือมิฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการขัดแย้งกับคนใกล้ชิด เพื่อนฝูงที่เคยดีต่อกัน อาจมีเรื่องให้หงุดหงิดรำคาญใจ ส่วนอีกความหมายหนึ่งดาวอังคารนั้นเป็นเจ้าเรือนภพของการเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อดาวอังคารเดินเข้าสู่ตำแหน่งวินาศนั่นหมายถึงหากสุขภาพไม่ดีก็จะดีขึ้นโดยลำดับ เพราะดาวเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นไปตกตำแหน่งวินาศนั่นเอง แต่กระนั้นหากได้มีโอกาสทำบุญตามโรงพยาบาล ก็จะส่งเสริมดวงชะตาทางด้านของสุขภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับดาวราหูเข้าสู่เรือนอริ ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี สำหรับชาวราศีกันนั้น หมายถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ อาจเกิดขึ้นภายใน สิบแปด เดือน เช่นกิจการร้านค้า ยวดยานพาหนะ ปัญหาอุปสรรคที่เคยเกิดขึ้น เนื่องจากดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งอริ เล็งลัคนาชาวราศีกันมากว่าปีครึ่ง ได้เคลื่อนย้ายไปอยู่ในตำแหน่งอื่น ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ราหูเล็ง การเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่ราหูมาจากภพอริ ความไม่เข้าใจกัน ความไม่ลงรอยกัน จึงเกิดขึ้นเป็นธรรมดาด้วย หากแต่ว่าในเวลานี้ ดาวราหูได้เคลื่อนย้ายออกจากการเล็งลัคนาของชาวราศีกัน มาตั้งแต่ช่วงของวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว บรรยากาศของความเข้าอกเข้าใจก็จะเกิดขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ โคจรเข้ามาเล็งลัคนาชาวราศีกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆ บริวารหรือลูกค้าก็ได้ จะมีเพิ่มมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวมีมวล เป็นดาวที่มีความหนัก หากในพื้นดวงเดิมอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็นับว่าเป็นเรื่องดีสำหรับชาวราศีกัน แต่ถ้าดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี นั่นหมายถึงความหนักอกหนักใจที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบริวารเช่นเดียวกัน เปรียบเทียบให้ฟังดังนี้ หากดาวเสาร์ในพื้นดวงเดิมอยู่ในตำแหน่งอริ และดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ นั่นหมายถึงปัญหาอันเกิดขึ้นบริวารเป็นเหตุ
เพราะ
หรืออาจจะมีปากเสียงกับบริวารให้เกิดความเครียดขุ่นเคืองใจก็เป็นไปได้สำหรับดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานของชาวราศีกันย์
ทำ สำหรับ
ดาวพฤหัสนั้นเป็นเจ้าเรือนภพพันธุ และเจ้าเรือนภพปัตตนิ นั่นหมายถึงการงานมีการขยายตัวเป็นที่รู้จักในวงสังคม แพร่ขยายออกไป อาจได้งานราชการ หรือผู้ที่ทำงานราชการอยู่แล้ว มีความเจริญก้าวหน้าในสายงานนั่นเอง อาจมีการร่วมด้วยช่วยกัน เพราะดาวพฤหัสนั้นมาจากเจ้าเรือนภพปัตตนิ หมายถึงเป็นหุ้นเป็นส่วนกันก็ได้ทำอะไรแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ทำ
ซึ่งถือว่าเป็นความหมายที่ดี หลังจากวันที่สองตุลาคม ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีกันย์ จึงเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองที่จะเข้ามาในชีวิต
ส่วนดาวเกตในขณะนี้อยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งเป็นราศีด้านหลังของชาวราศีกันย์ นั่นหมายถึงชาวราศีกันย์ในช่วงนี้อาจชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ เหตุผลเนื่องจากดาวเกตนั้นส่งผลให้จะต้องมีการขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลา แต่กระนั้นก็เป็นเรื่องดีสำหรับการเดินทาง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันอยู่เบื้องหลัง และนี่คือเรื่องราวโดยสังเขปของชาวราศีกันย์ครับ โดยคำทำนายนั้นจะอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนต่อเดือนกรกฎาคม หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปจะเป็นที่ถูกใจสำหรับผู้ที่ติดตามผลงานนะครับ
ส่วนผู้ที่สนใจในเรื่องของการดูดวงชะตาแบบวิเคราะห์เจาะลึก ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมได้ฝากเบอร์โทรศัพท์และ คิว อาร์ Code ซึ่งได้แปะเอาไว้หน้าคลิปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดต่อเข้ามาทุกวันนะครับ ส่วนผมจะดูอะไรให้บ้าง ผมขอใช้โอกาสนี้อธิบายให้ฟังครับ หนึ่ง ผมจะดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด เรียกว่าพื้นดวงว่าในปีนี้ถึงปีหน้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้างหากมีเรื่องดีๆ จะส่งเสริมอย่างไรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และหากเป็นไปในทางตรงข้าม จะมีวิธีรับมือและแก้ไขอย่างไร จากนั้นก็จะวิเคราะห์เจาะลึกว่าในหกเดือนข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นเดือนๆรวมทั้งหมดหกเดือนครับ สอง ผมจะดูลายมือว่าในลายมือนั้นมีเส้นลายมือเป็นอย่างไร มีเส้นโชควาสนา เส้นอุปถัมภ์ค้ำชู เส้นรุ่งเรือง รวมไปถึงเส้นการค้า เส้นการทำธุรกิจและเส้นหลักฐานความมั่นคงเป็นอย่างไรบ้างบอกว่าดวงของคนเรานั้นมีโอกาสซ้ำกันได้
ขอบอก
แต่เส้นลายมือนั้นซ้ำไม่ได้นะครับ เป็นของเฉพาะตัว เดี๋ยวนี้ในประเทศจีนมีการสแกนฝ่ามือจ่ายเงินกันแล้วนะครับ สาม ผมจะดูโง่เฮง ซึ่งเรียกว่านรลักษศาสตร์ สิ่งนี้สามารถบอกเรื่องราวทั้งอดีตและอนาคตได้ อีกทั้งยังทำให้เราทราบว่าในช่วงอายุที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ สำหรับใบหน้าแล้วอยู่ในส่วนไหนจะส่งเสริมอย่างไรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะการเข้าหาสังคมและการติดต่อหน้าที่การงานนั้นย่อมใช้หน้าตาและบุคลิกภาพเป็นสำคัญ จริงอยู่แม้ความสามารถและสติปัญญาพึงเป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาเป็นลำดับแรกๆ หากแต่ว่าผมก็มักเห็นว่าโอกาสของสังคม
มักเปิดให้กับผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาและบุคลิกภาพที่ดีมาโดยตลอดครับ ความเป็นจริงที่เคยเห็นในรายการทีวี คนที่ไม่สวยมาแต่กำเนิด หากแต่ว่ามาสวยเพราะมือหมอ ความมั่นใจมาเต็มร้อยถูกต้องไหมครับ และเช่นเคยครับที่ในช่วงสุดท้าย ผมขอนำความจริงมาเล่าสู่กันฟัง โดยอาชีพของผมเป็นแต่เพียงป้ายบอกทางเท่านั้นนะครับ ว่าทางข้างหน้ามีลักษณะเช่นไร โค้งซ้าย โค้งขวา ทางชัน ขรุขระ หรือราบเรียบ หลังจากโค้งข้างหน้าแล้ว มีอะไรรอคอยอยู่ หรืออีกกี่กิโลเมตรจะถึงจุดหมายปลายทาง ผมเป็นแต่เพียงป้ายบอกทางเท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะ ย่อมกุมพวงมาลัยด้วยตนเอง คันเร่งก็อยู่ที่ตนเอง ดังนั้นจะถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย ย่อมขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่เป็นหลัก แต่จะดีไหมครับ หากในระหว่างทางมีป้ายบอกทางเอาไว้เสมอ ผมจึงหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถร่วมกันเดินทางไปกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยครับ ครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไปด้วยนะครับ เพราะจะมีคลิปของชาวราศีอื่นๆที่จะตามมาให้ฟังทุกวันครับ อีกทั้งเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสพบกันในครั้งหน้าด้วย สำหรับวันนี้ผมดอกเตอร์สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ช่องโหราสาระ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ